นี่นะคะ เวลาเราอุ่นนะคะ เราต้องอุ่นไฟแรงๆนะคะ มันจะทำให้แบบว่าไม่อมน้ำมันนะคะ สีเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเลยนะคะ ลูกมันใหญ่นะคะ ที่หลังต้องทำลูกเล็กๆนะคะ มันจะได้สุกง่ายๆนะคะ อันนี้ลูกใหญ่ไปหน่อย กินกับชาเขียวใส่น้ำเชื่อมมะกรูดนะคะ น้ำเชื่อมมะกรูด อันนี้นะคะเป็นโดนัทนะคะ ที่ว่าเมื่อวานเราทอดแล้วมันไม่สุกใช่ไหมคะ เราเลยมาทอดใหม่นะคะ มันก็เป็นสีน้ำตาลเลยนะคะ เพราะเราต้องทอดให้เป็นสีนี้นะคะ มันถึงจะสุกดีนะคะ เพราะว่าลูกมันใหญ่ เราต้องทำลูกเล็กๆนะคะ แล้วมันถึงจะสุกดีนะคะ อันนี้เราทำลูกใหญ่ไปหน่อยนะคะ อันนี้เราผิดพลาดนะคะ ข้างนอกนะคะ มันก็จะเป็นแบบกรอบๆไปเลยนะคะ ข้างในก็ยังเป็นนุ่มๆเหมือนเค้กอยู่นะคะ เรียกว่าเป็นโดนัทเค้กทอดได้เลยนะคะ เพราะว่าแป้งเหมือนเค้กเลยนะคะ แต่แบบว่าเราใช้วิธีการทอดนะคะ เราก็เอามาแก้ไขนะคะ ปรับปรุงนะคะ ให้มันรับประทานได้นะคะ